เจริญพร การที่เราทำอะไรบางอย่าง ล้มเหลว ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ ไม่เรื่องเสียหาย หรือไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอะไร ถ้าเราวางใจให้เป็น บ่อยครั้งเวลาทำอะไรเสียหาย ผิดพลาด หรือล้มเหลว หลายคนก็รู้สึกแย่ รู้สึกผิด รู้สึกดีไม่พอหรือมองว่าตัวเองไร้สามารถ ซึ่งการคิดแบบนั้นมันทำให้เราไปต่อไม่ได้ ไปต่อไม่เป็น หรือหมดกำลังใจที่จะเดินไปข้างหน้า วันนี้ก็พูดถึงเรื่องประเด็นนี้นะ ทำอย่างไรเราจะมีกำลังใจลุกเดินต่อไปได้ โดยที่ไม่ติดแงกอยู่กับความล้มเหลวเหล่านั้น สิ่งสำคัญก็คือการแยกแยะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ให้มันชัดเจนลงไปว่าจริงๆความล้มเหลวคืออะไร มันน่ากลัวจริงๆหรือเปล่า หากเราต้องการความสำเร็จ แน่นอนเราต้องผ่านความล้มเหลว ไม่มีความสำเร็จไหนที่จะเกิดขึ้นมาได้ โดยไม่ผ่านกระบวนการล้มเหลว ยิ่งความสำเร็จยิ่งใหญ่ก็ต้องเจอความล้มเหลวยิ่งใหญ่ นับครั้งไม่ถ้วน เรื่องเล็กๆ ก็อาจจะล้มเหลวเล็กๆน้อยๆ เช่นเราต้องการจะเดินให้ได้อย่างเงี้ย มันก็มีการพยายามลุกใช่ไหม พยายามกลิ้งเกลือก พยายามชันตัวเองขึ้นมา ตั้งไข่ พยายามก้าวเดิน ระหว่างทางก็มีการล้มอยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นความล้มเหลวจึงไม่ใช่สิ่งที่ตรงกันข้ามกับความสำเร็จ หลายคนกลัวความล้มเหลว เพราะมองว่าเป็นสิ่งที่ตรงกันข้าม เป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้น แท้ที่จริงแล้วความล้มเหลวเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้น เป็นของจำเป็น เป็นเหมือนบันไดอ่ะ เป็นเหมือนสิ่งที่เราต้องเก็บเกี่ยวระหว่างทางไปสู่ความสำเร็จ ถ้าเราไม่เคยล้มเหลว หรือเราไม่ล้มเหลวในเรื่องนั้นๆเลยเนี่ย โอกาสสำเร็จย่อมไม่มี มันเป็นสิ่งที่จำเป็นในการก้าวเดินในชีวิตของเรา ทุกๆเรื่อง กว่าจะมีความสำเร็จด้านใดด้านหนึ่ง เราล้วนแล้วแต่ล้มเหลวมาทั้งสิ้น แต่บางคนเนี่ยอาศัยความล้มเหลวของผู้อื่นเนาะ เขาล้มเหลวมาก่อน เขาแนะนำเรา เราทำตามอย่างเงี้ย ก็เลยหลงคิดไปว่า เอ้ย ฉันไม่เคยล้มเหลว หรือฉันไม่ล้มเหลวในเรื่องนั้นๆ แต่คนที่เป็นคนบุกเบิกในเรื่องนั้นเองเนี่ยก็อาจจะผ่านความล้มเหลวมานั่นแหละ เขาถึงสามารถมาบอกว่าทางที่ ง่ายทางที่ลัดทางที่ตรงกว่า มันคือทางนี้นะ ควรทำตามนี้ เดินทางนี้มันง่ายกว่ามันสะดวกกว่ามันไปได้เร็วกว่า อุปสรรคปัญหามีน้อยกว่า เพราะเขาได้ค้นพบทางหรือเขาได้แผ้วถางทางให้เราแล้ว ซึ่งแน่นอนคนที่ค้นพบคนที่แผ้วถางทางต้องล้มเหลวมา ไม่น้อยทีเดียว กว่าที่เราจะมี หลอดไฟใช้ใช่ไหมมีความล้มเหลวอีกหลายๆครั้งของหลายๆคน ไม่ใช่เพียงแค่ โทมัสอัลวาดีสันที่ล้มเหลว ก่อนหน้านั้นสำหรับผู้ที่ค้นคว้าค้นพบก็ ล้มเหลวหลายๆเรื่อง กว่าเราจะมีคอมพิวเตอร์ใช้ กว่าจะมีอินเทอร์เน็ตใช้ ก็มีความล้มเหลวมากมายไมโครโฟนที่เราใช้อยู่ก็เหมือนกัน ก็อาศัยความล้มเหลวของผู้คน มากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้เข้าใจว่า ความล้มเหลว ไม่ใช่สิ่งที่น่าอาย น่ากลัว หรือน่าหลบหลีก แต่ควรจะเป็นสิ่งที่เรา รับเข้ามา เรียกว่ากล้าที่จะล้มเหลว เพราะถ้าไม่ล้มเหลวมันสำเร็จไม่ได้ จุดสำคัญคือเมื่อล้มเหลวแล้วควรที่จะเรียนรู้ให้มาก จากเรื่องนั้น ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ ยอมรับถือว่าโอกาสล้มเหลวมีเสมอๆและ กว่าจะล้มเหลวกว่าจะสำเร็จได้ก็ต้องล้มเหลวหลายๆครั้ง การที่เราล้มเหลวเป็นเครื่อง บ่งบอกอย่างหนึ่งว่า เรามีเป้าหมาย คนที่มีเป้าหมายไม่มีความล้มเหลว คือเขาจะไม่ทำอะไร คนไม่ทำอะไรไม่ล้มเหลว ยิ่งล้มเหลวใหญ่แสดงว่าเป้าหมายเราใหญ่ ล้มเหลวเล็กน้อยแสดงว่าเป้าหมายเราเล็กน้อยถ้าเราล้ม แรงล้มดังล้มใหญ่แสดงว่าเราเองเป็นคนมีเป้าหมายใหญ่เพราะฉะนั้น ยิ่งมีเป้าหมายใหญ่ ควรที่จะยอมรับความเหลวที่ยิ่งใหญ่ได้ เรียกว่าใจต้องแกร่งพอ ต้องมั่นคงพอ ต้องให้กำลังใจตัวเองได้ ต้องฝึกที่จะไปข้างหน้า มากกว่าจมจมอยู่กับ ความล้มเหลว บางอย่าง ต้องรู้จัก ให้อภัยตัวเอง ให้อภัยคนที่เกี่ยวข้อง ยอมรับความจริงให้ได้ ปล่อยวางให้เป็น ว่ามันก็แค่ความล้มเหลว เมื่อกี้บอกว่า ความล้มเหลวไม่ใช่สิ่งตรงข้ามกับความสำเร็จใช่ไหมแล้วอะไรล่ะที่ตรงข้ามกับความสำเร็จ บอกได้ไหมโยม ใครบอกได้ก็คอมเมนต์มาได้นะ ขออนุญาตเฉลยแล้วกัน สิ่งที่ตรงข้ามกับความล้มเหลว ขอไปด้วย สิ่งตรงข้ามกับความสำเร็จเลยเนี่ย ก็คือการ ไม่ทำการเอาแต่คิดคิดคิดแล้วไม่ทำนี่แหละ คืออุปสรรคที่แท้จริง คือสิ่งตรงข้ามที่แท้จริงของความสำเร็จ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องความสำเร็จ เราต้องลงมือทำ ไม่ว่าเรื่องไหนๆ ต้องทำ ทำแล้วมันไม่ยังไม่สำเร็จก็ทำต่อ ปรับปรุงวิธีการ ปรับปรุงขั้นตอนต่างๆเรียนรู้และทำใหม่ เรียนรู้และทำใหม่ให้มันดีขึ้น ให้มันต่างจากเดิม ถ้ามันยังไม่สำเร็จเดี๋ยวในเร็ววันก็ ฝึกต่อไป ทำต่อไป หรือถ้าสำเร็จแล้ว ก็มาเรียนรู้ใหม่ว่าทำให้ง่ายกว่านี้เร็วกว่านี้มากกว่านี้ได้ไหม ทำซ้ำได้ไหม หรือจะถ่ายทอดให้คนอื่น ได้ทำบ้างได้ไหม อย่างนี้เป็นต้น คือขยายขอบเขต หรือ คุณภาพ ลดขั้นตอน ในการทำให้เกิดความสำเร็จ ซึ่งมันต้องอาศัยกระบวนการเรียนรู้เนาะ ต้องอาศัยการฝึกฝนพอฟังมาถึงตรงนี้ คุณโยมยังกลัวความล้มเหลวอยู่ไหม บางท่านอยากจะสอนทีมงานอยากจะสอนลูกหลานใช่ไหมสอนแล้วมันไม่ฟังอ่ะสอนยังไงดีสอนใหม่ดีไหม ฝึกใหม่ดีไหม ลองใหม่ดีไหม สอนแล้วเขาเถียง สอนแล้วเขาไม่ฟังเอาไงดีอย่างนี้เป็นต้น พอเราฝึกตัวเองในการสอนในการแนะนำ ในการบอกเขา แบบนี้มันไม่ work ก็ทำแบบใหม่ อย่างนี้เป็นต้น การใช้ชีวิตก็เหมือนกัน บางทีเราต้องการเป้าหมายบางอย่างใช่ไหม ต้องการจะ ตั้งบริษัทอย่างเงี้ยมันทำไม่สำเร็จอ่ะก็ถอยมาหน่อยนึงลุยใหม่ ต้องการจะมีแฟน จีบไม่สำเร็จ ถอยมานิดนึงตั้งหลักลุยใหม่ อ่าเรียนรู้ด้วยว่าทำไมจึงไม่สำเร็จในครั้งที่แล้ว บางทีก็ ไปจีบคนเดิม หรือบางครั้งก็ จีบคนใหม่ แต่ระหว่างที่เราล้มเหลวหรือผิดพลาดตรงนั้นน่ะเราได้เรียนรู้ไง เราได้ฝึกฝนตัวเองไงเราได้พัฒนาตัวเองมากขึ้น เพราะนั้น ไม่ต้องกลัวความล้มเหลว มันเกิดขึ้นอยู่แล้ว มันเป็นของมันอย่างนี้อยู่แล้ว จงรักความล้มเหลว ยินดีเปิดรับมัน และ กล้าที่จะ ล้มเหลว เจริญพร